สวัสดีค่ะอาจารย์ตูนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำคอร์สเนรับรองผลกับอาจารย์เป้อาจารย์ตูนค่ะ คอร์สนี้ถ้านักเรียนสมัครเรียนนักเรียนจะได้เรียนอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะนะคะ อย่างแรกค่ะนักเรียนจะได้เรียนคอร์สเนก่อนเปิดเทอมซึ่งจะมีวิดีโอติวสรุปของสมัยที่แล้วให้เรียนเพื่อปูพื้นฐานนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังมีการสอนท่องมาตรา หลักเกณฑ์ในมาตราสำคัญที่อาจจะออกข้อสอบได้ โดยอาจารย์ตูนเนี่ยได้คัดเลือกจากสถิติมาตราสำคัญที่ออกข้อสอบเยอะที่สุด 1 ข้อเนี่ยจะคัดเลือกมาประมาณ 10 ถึง 15 มาตราค่ะ มาสอนนักเรียนเนี่ยท่องมาตราล่วงหน้า โดยอาจารย์ตูนเนี่ยจะท่องไปกับนักเรียนเลย ดังนั้นนักเรียนไม่ต้องกลัวเลยว่าพอช่วงสอบเนี่ยจะท่องมาตราไม่ทัน เราสามารถค่อยๆสะสมท่องมาตราไปได้ค่ะ หลังจากที่เราเรียนคอร์สก่อนเปิดเทอมจบนะคะ เราก็จะมาเรียนคอร์สที่ 2 ค่ะ ซึ่งเป็นคอร์ส basic อาจารย์ก็จะติดตามแนวทางการบรรยายที่เนติบัณฑิตเนี่ยสอนทั้งฎีกานะคะ หลักเกณฑ์มาตราสำคัญนะคะ แล้วก็ประเด็นต่างๆที่ผู้บรรยายเน้นค่ะ แล้วมาสอนให้ในคอร์ส basic นะคะ โดยอาจารย์จะสอนทั้งวางหลัก ทั้งฎีกา แล้วก็สอนเขียนตอบข้อสอบในคอร์สด้วยค่ะนะคะ เราก็จะเรียนไปเรื่อยๆค่ะ โดย 1 ข้อเนี่ยนักเรียนจะได้เรียนเนี่ยประมาณ 15 ชั่วโมงนะคะคือรวมทั้งหมดแล้วเนาะทั้งฝึกเขียนทั้งทุกอย่างนะคะ พอคอร์ส basic จบค่ะ ก่อนสอบประมาณ 2 สัปดาห์จะมีการติวสรุปให้เป็นแต่ละข้ออีกค่ะ โดย 1 ข้อนะคะจะประมาณ 4-6 ชั่วโมง จะสรุปหลักเกณฑ์มาตราสำคัญแล้วฎีกาที่แบบเน้นๆเลยค่ะ ปีนี้มีโอกาสออกสูงเนี่ยอาจารย์ก็จะมาเน้นให้ในคอร์สติวสรุปนะคะ ซึ่งมันยังไม่ได้เป็นการเก็งนะคะ เพราะว่ามันจะมีหลักเกณฑ์มาตราสำคัญ คือเพราะว่าถ้าเราเก็งอย่างเดียวเนี่ยถ้าเกิดข้อสอบหลุดเนี่ยนะคะนักเรียนจะทำไม่ได้เลยนะคะ เราก็จะติวสรุปก่อนว่ามันมีสรุปหลักเกณฑ์มาตราสำคัญตามที่เขาเน้นมีอะไรบ้าง แล้วหลังจากนั้นค่ะ พอจบคอร์สติวสรุป จะมีคอร์สเก็งฎีกาให้อีกหนึ่งคอร์สค่ะ ซึ่งคอร์สเก็งฎีกาเนี่ยก็จะประมาณ 1 ข้อเนี่ยประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้านักเรียนเรียนกับอาจารย์เป้อาจารย์ตูนนักเรียนไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะหลุดในประเด็นสำคัญค่ะ เรามีตั้งแต่สอนท่องมาตรา สอน basic ฎีกาฝึกเขียนสอนติวสรุปแล้วก็เก็งฎีกาก่อนสอบค่ะนะคะ ทั้งหมดตรงนี้ค่ะ เรารับรองผลให้เลยว่าถ้านักเรียนเรียนกับอาจารย์เป้อาจารย์ตูนนะคะ ถ้าสอบไม่ผ่านสมัยต่อไปค่ะ เรียนฟรีอีก 1 ครั้งนะคะ ตรงนี้ค่าเรียนปกติ 8,900 ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ลดเหลือ 6,900 นะคะ สมัครตอนนี้ยังเริ่มเรียนทันค่ะนะคะ ใครสนใจทัก inbox แล้วก็รายละเอียดตามข้างล่างนี้ค่ะ ทักไลน์มาได้เลยค่ะนะคะ แล้วเจอกันในคอร์สเรียนนะคะ